Deck การเดอะซีรีส์ขอนำเสนอ แกมลอดพรีเมียม แต่เดี๋ยวก่อน มันจะต้องมี คอมมานเดอร์เร็วดี รวมเข้าไปด้วย เกรดสามใส่เป็น แกมลอด สี่ตัว มิราเคิลบิวตี้สี่ใบ และออเดอร์ปลดล็อกสองใบ เกรดสองใส่เป็น แกนโคเวอร์สี่ใบ แกนวินดอมสามใบ และสัตว์ประหลาดโซบัสสามใบ เกรดหนึ่งเป็นผู้พันไก่ทอดร่างเกรดหนึ่งของภาควีหนึ่งใบ และร่างภาคเก่าอีกสามใบ ตัวบ้าพลังสองเท่าหนึ่งตัว เปิดห้าสามหนึ่งใบ แล้วก็ตัวของมันเองตัวเก่าหนึ่งใบ แล้วก็ พี จี Resist สองตัว และตัวโซบัสหาสาม สองใบ เกรดศูนย์ใส่เป็นตัวเริ่มโกยูชะหนึ่งใบ และการโฮปสองใบ trigger เล่นเป็นฮิวสะเออฮิวสี่ คิทิ้งไตสี่ stand วนกองได้จั่วสอง stand ปัดกาดสามสองดอ พี จี และหนึ่ง over trigger G Zone ใส่เป็น ผู้พันลอเรลดีหนึ่งใบ X Lead หนึ่งใบ พี่ม้าพยศ สามใบ สัตว์ประหลาด สี่ตัว ดี เอ็กซ์ หนึ่ง X Trigger หนึ่ง จีกา เจียวไฟสอง จีไง จี หนึ่ง ซิลหนึ่งและ X คาริบูหนึ่งใบ Deck การซีรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแกมลอดพรีเมียมนะ ซึ่งเป็น deck ที่ อันนี้จะเป็นฉบับกาวแบบกาวข้นๆเลยนะครับ จะมีฉบับหนึ่งที่จะเป็นแกมลอดเพียวๆที่ไม่เล่นที่ไม่จัดเพื่อเล่นอะไรกาวๆขนาดนี้นะ แต่ว่าอันนั้นเดี๋ยวรอรอผมเติมของนิดนึงนะ พอดีมันต้องใช้สิ่งที่ทรัพยากรที่เรียกว่าเงินพอสมควรนะครับ ก็ deck นี้เนี่ยก็จะเป็น deck ที่เล่นเป็น combo มิราเคิลบิวตี้คู่กับแกมลอดแล้วก็มีตัวของคอมมานเดอร์เรลเข้ามาช่วยนะครับ ก็ในส่วนของที่การเล่น deck นี้เนี่ย ถ้าเราเล่นเป็นเจ้า คนนี้เป็นเนี่ย มันมันจะมีข้อเสียตรงที่มันจะต้องมี G Zone หงายหน้าอย่างน้อย เอ่อ หนึ่งเรียกว่าไม่ได้หงายหรอก มันชอบตัวของมันเนี่ยเลสเล็กอะสี่ใบ แต่ว่า ปัจจัยหลักของจริงของมันเนี่ย ถ้าจะเล่นคู่กับ stand ประกาศ มันจะต้องใช้ gen กาด อีกก็คือต้องมี G Zone หงายหน้าให้มันเนี่ยหนึ่งใบแน่ๆถึงจะใช้ stand ประกาศได้นะครับ เพื่อให้ดึงประสิทธิภาพของเจ้านี้สูงสุด เพราะฉะนั้นไตแรกของ deck นี้ส่วนใหญ่ที่ผมแนะนำก็ได้เป็นท่านเจ้าสัตว์ประหลาดเพื่อมาปูบอร์ดให้เรานั่นเองนะครับส่วนตรงนี้ส่วน combo วิธีการเล่น deck นี้เนี่ย ถ้าเล่นจริงก็ force one ให้ van นะ แล้วก็มีตัวของ เอ่อแกนโคเวอร์ปั๊บคีให้ van นะครับ แล้วก็ อ่ะสมมติว่ามีอย่างนี้ combo เบื้องต้นก็ได้ประมาณนี้ผมให้ดู นะครับ ก็ เราสามารถใช้เบื้องต้นเนี่ย สามารถที่ใช้ combo คู่กับคนนี้ได้นะ ก็หน้าตาเบาะตอนต้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ เอ่อถ้าอ่า แรงก็ อ่ะมีมิราเคิลสองตัว ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ skill van เนี่ย rest rear guard สี่ตัว นะครับ แล้วก็ รับ skill ก็คือห้าตี hit ลุก van ไม่ hit ลุก rear ขึ้นมานั่นเอง แล้วก็ใช้ skill คนนี้มานั่นเองใบหนึ่งเนาะแล้วก็ใช้ตัวของตัว stand trigger เล่นยังไงถ้าเล่นดีสุดแบบนี้อ่ะฮะ อย่างนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ stand รอใบขึ้นมา แล้วก็ เล่นคนนี้ครับไป แล้วก็อันนี้ stand กับเกาะเข้า soul นะครับรับ skill van ห้าตีเช็คสามประกาศได้ จากนั้นเราจะใช้ในส่วนของออเดอร์ เหตุผลว่าทำไมใช้ออเดอร์มาออเดอร์บอกว่าเลือกหนึ่ง circle ครับปลดล็อก แล้วก็ stand rear guard ที่หมด circle นั้นถ้า stand หรือว่าปลดล็อกได้จั่วหนึ่งแล้วก็ดู Miracle Beauty ขึ้นมานั่นเอง แล้วก็ skill ของ Miracle Beauty ก็จะบอกว่าเมื่อตัวเองเนี่ยมันลุกนะครับ ก็จะลุกแถวหลังตัวเองตามขึ้นมานั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับการที่เราใส่องค์ประกอบไปเล็กมาเนี่ยมี พี จี ติดซิดมาเพื่อให้มันตี แล้วก็เออให้บอกเราติด resist ได้หกตัว แล้วก็การที่เรามี stand บนกองเนี้ยเหตุผลมี สอง อย่างครับ คือ หนึ่งมารับพลังให้ van แรงขึ้น เพราะด้วยว่า base ของ Vanguard มันยืนเบามาก มันยืนแค่สี่พันเองอะมันน้อยครับ แล้วก็ใส่ของพวก force แล้วก็ stand มาช่วย แล้วก็เอา stand บนกองมาวนเพื่อที่จะได้เอ่อเรียกได้ว่าจั่วได้และมีมือเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน stride แรกที่ผมแนะนำเป็นจิโอมากัสเพราะว่าอย่างน้อยถ้ามันปู board set up ให้เราเพิ่มขึ้นได้เนี่ยก็ยังทำให้ deck เราเก่งขึ้นได้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติกรณีนี้อีกฝั่งปล่อย dam สมมติว่า van ตีสองทีแล้วอีกฝั่งปล่อยก็ตีก่อนนะครับ แล้วก็พอตีฮิตปุ๊บก็ลุก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ stand van ขึ้นมา แฮ van ตีอีกรอบหนึ่งครับพอรอบนี้ตีไม่ฮิตเนี่ยก็ลุก rear guard ของเราทุกใบก็ลุกปรับ ปรับคราวนี้ก็ได้เป็น combo Miracle Beauty แบบ combo พื้นฐานเลยก็คนนี้ตี คนนี้ตี ตี power เกินสามหมื่นหนึ่งบาทลุก ลุกตาม ถ้าสมมติครั้งนี้ trigger คนนี้ตี หนึ่งบาทครับลุกมิตี้ลุกเวตี้ อ่ะก็ได้เป็น deck wave ประมาณนี้ที่ทำนะครับ combo อาจจะดูเข้าใจยากหน่อยก็คือ เราจะเล่นรอเรลคู่กัน สอง ตัวนะครับ ก็คือใช้รอเรลดีเลสก่อนเพื่อที่จะได้เอ่อทำ skill ให้ได้รับ skill ถ้าไม่ hit ลุก rear เพื่อเพิ่ม wave ได้ แล้วก็ถ้าสมมติหวังตีฮิตลุกขึ้นมาบอก setting ได้อย่างนี้เนี่ย ก็คือมี Miracle stand อยู่หนึ่งตัว แล้วก็หารอเรลทับมาให้บอกแน่นอนให้ได้ คือเบื้องต้นเนี่ยต้องมีเลนนี้หนึ่งเลน ใครก็ต่อหลังแต่ว่าต้องมีอย่างนี้หนึ่งเลน แล้วก็เล่นใครก็ได้ สอง ตัว แล้วก็มีรอเรลต่อหลังต่อท้ายนะครับ แล้วก็ใช้ออเดอร์ ปลดล็อกลุกมา สอง ตัว นะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ฮิตเนี่ยมันก็ไม่เป็นปัญหานะ เพราะว่าเรารู้ว่าสมมติเราไม่มีเจ้าหนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ไม่จำเป็นนะฮะต่อ boost ให้สักตัวหนึ่งก็ได้ แล้วก็เอาข้างเปิด ข้างอีกหนึ่งก็เลยจุ van ตีไงก็ถ้าไม่ฮิตอยู่แล้วก็ลุก rear ขึ้นมา แล้วก็ปั่น wave จาก rear guard ได้อีกนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น combo เบื้องต้นที่เล่นกับคู่ของเจ้า Commander Laurel D นะครับ ที่ผมคิดได้แล้วก็ค่อนข้างมันนะ เอาไป test มาก็ มันใช้ได้เลยนะ <laughs> เรียกว่ามันใช้ได้แล้วกันนะครับ ไม่ได้เป็น deck ที่ดูหวือหวาอะไรมากแต่รับว่าค่อนข้างจะมันเลยนะครับ ก็เอาไป test มาหลาย ๆ อย่างแล้วนะ ก็ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้กับช่องของพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ช่วงนี้จะลงใน main ถี่หน่อยเพราะว่า combo ค่อนข้างที่เยอะนะครับ deck ยังมีทั้ง Enigman ยังมีทั้งไวทัมบอก แล้วก็ยังมี deck อื่นที่แบบสรรหาคือ list มันจะซ้ำๆหน่อยแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นสายใหม่แน่นอนว่าผมเติมของเข้าไปที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย